เพื่อนหลังใดล่ะครับ เปิดท้ายรถหน่อย ไอ้ ต๊อบครับเพื่อนเลยครับเพื่อนหลังไหน อ่ะ เพื่อนมันหลังไหน ฮะ หลังไหนนะ มันอยู่หลังไม่นี่วะ
ครับผมมั่นใจเลยครับ
เราพ่อมันอยู่ไหน
พ่ออยู่ไหนครับพยาบาล
ไปไอ้โอ้มาแล้วเด้อมาซอยเลยเด้อ มาแล้วมาแล้ว อยู่ปะ
อยู่ไหนครับผู้ใหญ่บ้านไปมาแล้วอยู่ไหน
อยู่วันใดผู้ใหญ่บ้านวันดีไอ้วันดีอยู่บ่ครับ อยู่ไสตอนนี้
มันต้องโค้งไปไกลด้วยครับ
แม่นบ่
มีคนนำไปบ่
มันไปยังไหนมันไปรถ
ผมมันนึงก็นั่งท้ายสอนผมดีๆครับว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าเพิ่นเวลาเพิ่นขังกันจังนึง
บอกก็พอกับแม่น่ะ
แต่บอกกับผมดีอยู่แต่ว่า
ขอสอนถ่ายไปน้ำสองคนนี้ไหม
สองคนบ่ครับ
ครับสองขั้นสามขั้นก็ได้
ครับเอาจังสั่น
ไปใหญ่ก็ตกใจ
ครับบ่ตกใจ
ครับแบ่งไปไหนจากสองคนสามคนอยู่ข้างสะพานนี่บ่
ไปเลยไปน้ำผม
ว่าหัวหน้านี่แบ่งไปไหนข้างสะพานราคามันขี่มอเตอร์ไซค์มาฟังนี่มันสิบ่เห็นมันน่ะนี่สะพานอยู่รอติดบ้าน สะพานใหม่ พอทางมันมาเฮือนนะอยู่หลังจากมันขี่รถมาเฮือนนะ
เอามอเตอร์ไซค์ออกไป
ถ้ามันเอามอเตอร์ไซค์ออกไป มันเอามอเตอร์ไซค์ออกไป ไปมอเตอร์ไซค์ไปฟังนี่เจอกันดี แต่ว่าไปรถใหญ่ไปจังหวัดไม่ทองครับ รถใหญ่ไป มอเตอร์ไซค์ไปนี่
มีมอไซค์ผมนำบอลเลยผมขี่นำ
นี่อยู่ครับ
คือ มอเตอร์ไซค์ดังนี่
รถ
เข้าไปก็ลองไปที่กัน
ไป อ่ะไปเอาเป็นว่ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไปละทางที่มันสีสวนแต่เอารถใหญ่กับไป
ไม่มาขึ้นรถผม
แม่ไปน้ำเนี่ย
มอเตอร์ไซค์
ไปน้ำผม อยู่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ
เพราะว่าถ้าเขาตกใจแล้วมันจะลำบากนะหาหมหากันเลย ไปมุ้ไปสองคัน
ตำรวจสำโรงตำรวจอุบล มาซอย เดี๋ยวนะ
ไปเลยหมู
มาขึ้นรถมาด้วยกันเลย มาขึ้นมาเลย
มันดี พ่อกับแม่บอก
ครับ
มาขึ้นข้างหน้าคันหนึ่งคนหนึ่งเว้ย
เดี๋ยว
เจ้าขึ้นทั้งหน้า
ไปนั่ง
เจ้าขึ้นทั้งหน้าเจ้าซี่เลย
นั่นออกไปในโดนหมดเลย ฮะ แม่นบ่
คืออย่ามันสวนทางมัน
มอเตอร์ไซค์ตัวที่โต
อย่าโค้งไปคุณไหน มันโค้งไปคุณมันสิบ่ทันมันสิมาทางนี้แล้วทางนี้มันมีสะพาน
คุณมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนั้นบ่ มอเตอร์ไซค์อยู่บ่ อู้ตายหัว แม่นเสียงดังอยู่ปะ อยู่ปะ
ได้ตัวแล้วบ่น่ะแม่นบ่น่ะ แม่นตัวน่ะ แม่นละ
ได้ตัวแล้วไป โอเคพวกมอเตอร์ไซค์เขามาเอาก่อนละ ดีแล้วดีแล้วไป ได้ตัวละได้ตัวละ มอเตอร์ไซค์ดีตัวอู้หลับทางมากกูเลย F 7 L บ่ตัวเลย เยี่ยม
ไอ้พ่อแม่เพิ่นมานี่มาคุยกับลูกด้วยนี่ ในโลก
อู้ทาง อู้อ้อมโลกเลยกัน
เอาไปรักษาที่ไหนข่อยมีโทษ92 ปีพุ่น ต่อไปนี้จะม้วนแม่ข่อยอีกต่อไปเลยข่อยจะบ่กลับออกจากคุกมา
เดี๋ยวดูเอาครับพี่น้องฟังมึงเอามาแม่มา
เด็ดขาดเลย ข่อยเฮ็ดหยังให้เจ้าข่อยบ่เคยบอกหยังกับเจ้าจักเทื่อ
นั่นเจ้า
เขาว่าเจ้า
เว้าดีๆ
เขาว่าเจ้าบ่มีลูกข่อยก็มาเขามาเฮือน
นี่แม่มึงเลยนี่แม่มึงเลยนี่เข้าใจบ่
แต่ว่าบ่มีลูกผมก็มาเฮือนเอาเฮ็ดจังได
แม่แม่ลูกแม่
แม่ใจเย็นลงมาแม่
อยากซอยบัก
บ่เขาจะเอาชื่อออกเลยมันตีเขาจะบ่มายุ่งต่อไปตลอดชีวิตเลย
ฮะ
ผมบ่เคยมาเฮ็ดหยังให้เจ้าจักเทื่อบ่เคยด่าบ่เคยยุ่งหยังกับเจ้าเพราะว่าเจ้าบ่มีลูกข่อยก็มาเฮือน แต่เฮ็ดจังซี่กับข่อยก็ต่อไปนี่ข่อยจะบ่มาเหยียบอีกแต่กี้เขาเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชลบุรีแล้วเทื่อนึงเจ้าก็ไปนำข่อยมาให้หยัง แต่จำไว้เลยข่อยสิบ่เป็นลูกเจ้าอีกตลอดชีวิตเลยข่อย
ใจเย็นล่ะใจเย็นเด้อ
เขากำลังออกจากคุกมาเนี่ยจักมือเองนี่ฮะ
แม่บ่ได้ให้เขาคุกแม่เอาไปรักษา
แค่ก่อนเจ้าก็เอาข่อยไปทับเขาคุกสิข่อยบ่ฮู้หยังเจ้าก็จับข่อยเขาคุกสิ
ทำบ่เคยเขาคุกจักเทื่อไม่ต้องไปรักษาไปกินยา
บ่เคยเขาคุกยังไงเขาเลื่อนจำบุญของหันนี่
ไปรักษา
ไปรักษาบางหันเลยไปบำบัดรักษากินยา
บำบัดอยู่ไสบำบัดอยู่ไสถามหัวหน้าเพิ่นใส่หัวหน้าถามเบิ่งเราเลย
ภาษีภาษี
ภาษีจังได๋เขาเลื่อนจำหมุนถามหัวหน้าเพิ่นทีแล้ว
ภาษีสองเทื่อ
ใจเย็นนี่คือแม่เด้อ
ครับผมเข้าใจอยู่ครับ
นี่แม่โตเด้อ
ครับผมเข้าใจอยู่
อยู่นี่มีแต่ไอ้ไส้เด้อมาดีเด้อน้องหลาเด้อพวกไอ้มาดีไอ้ฮักโตเด้อเข้าใจเนาะ
ครับ ผมสิเปลี่ยนชื่อออกเลยถ้าผมออกจากคุกมาผมบ่อยู่บ้านเลขที่นี้อีกแล้ว
อืม
ตอนนี้ผมบ่อยู่อีกแล้ว เจ้าแม่นพ่อแม่ข่อยก็ไปเลย
เอาสิฟังไอ้เดี๋ยวไอ้พาไปรักษาบำบัดเด้อน้องหลาเด้อไปบำบัดไปรักษาไอ้มาดีพวกไอ้มาดี
ครับ
นะ อันนี้คือแม่โตเข้าใจเด้อเขามาแม่เด้อ
ครับครับ
เออ
ผมบ่แม่นลูกคนนี้ก็ไปเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รักษาลูกหลาน
ไปรักษาไปรักษา
ผมติดคุกแท้ๆยังว่าผมไปรักษา
บ่ว่าคนแก่รถบ่เป็นรถเพิ่นรถคันนั้นบ่ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆมีแต่ไอ้ไส้อยู่นี่มีแต่ไอ้ไส้บ่มีไผเป็นศัตรูน้องหลาเลย พวกไอ้มาดีมาซอยนะเดี๋ยวไปไอ้พาไปรักษา นะน้องหลาเนาะ
ท่านครับเราจะไปทั้งบ้านผมรู้สึกเข้าไปสพครับ
กะเบื้องต้นเดี๋ยว
แค่ตัว
ผมจะคุยกับทางโรงพยาบาลเลยเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาแล้วเนาะ
ครับอยู่บ้านผมครับ แล้วผมจะรับทั้งหนึ่งได้ครับ
เดี๋ยวพี่ลัดเขาไปทางหุ่นเนาะ
ครับมันจะใกล้
ก็เอาเป็นว่าน้องหลาฟังไอ้เด้อนี่กับผู้ใหญ่บ้านบ้านโตที่เพิ่นห่วงใยโต
ครับ
ไอ้ไส้อยู่นี่ ก็เป็นแค่ไอ้ไส้บ่ได้มาที่จะมาบังคับขู่เข็นเห็นใจหยังน้องเลย
ครับ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ซัวเพิ่นที่เลี้ยงมาจนใหญ่น้องโตเข้าใจเนาะ ไปขึ้นรถไปน้ำใหม่ไป ขึ้นไปขึ้นขั้นนี้
ไปรักษาลูกหลานไปกินยาให้เข้า
จักบ่ต้องเบาดอกปล่อยออกมาเขาจะง่ายทะเบียนเขาบ่อยู่ทะเบียนนี่ดอก
เดี๋ยวเป็นหยังน้องจังใหญ่ไปอยู่น้ำใหม่จังใหญ่ไปอยู่กับไอ้จอนนี่ ไปขึ้นรถ
ขึ้นไปน้ำลูกเลย
บ่ให้เพิ่นขึ้นน้ำลูกหรอกว่ามันจะเกิดการโต้เถียงเอานางหนาเลยนางหนาเดี๋ยวผมคุยเองข้างหลังผมคุยเอง
เขาเลื่อนจำดิ่งนะ
นั่งลงก่อน
เขาเล่นยาไปรักษา
นั่งลงกองขึ้นมา
ตอนนี้ครับไป
จะโดดไหม
อ่า
บ่โดดครับ
เข้าใจ
เดี๋ยวเจอกันหมู่บ้านก่อน
ครับ
นั่งนี่นะ
เดี๋ยวเพราะว่าต้องเดี๋ยวจะเอาเขา
ไปคุยกับหมอก่อน
อาจจะเอาเขาโรงพยาบาลเลยก็ได้
นั่งลงนั่งลงประสานหมอก่อน
ประสานหมอเพราะหมอมาถ่ายแล้วครับเมื่อกี้หมอโทรมาแล้ว
โอเคนะ
ไป
ดีๆดีๆก็เดี๋ยวก็มู
ขึ้นมา ไม่
ครับ
โตสัญญาไปได้ไหมได้บอกว่า
ครับ
รอบนี้คือ
ครับ
จะเลิกยา
ครับ
เศร้าด้วยน้องเด้อไอ้มาดีเด้อ
ครับผม
ไอ้มาดี
ครับ
ตะกี้มึงเห็นงานหยังเป็นเห็นหยัง
เมื่อก่อนเขาเป็นลูกน้องเขาเฮ็ดงานอยู่โรงงานเป็นสินค้าเรือแต่ยิงตรง
แม่นบ่
ครับ
เลยเคยเฮ็ดกิจกรรมหยังอยู่เพื่อสังคม
แต่ก่อนก็เป็นเด็กอยู่ในร้านครับเสิร์ฟของอย่างอยู่ในร้านครับ
เอาเป็นว่า ฟังไอ้
ครับ
นะ มือนี้พวกไอ้ทั้งเบิดมานี่ประสงค์ดีกับโต เพื่อจะให้โตได้เข้าไปการสู่กระบวนการบำบัดรักษาได้น้องเด้อ
ครับ ครับ
ออกมาก็หวังว่าออกมาโตสิเป็นคนดีได้รับการรักษาให้มันหายดีหายดีเด้อน้องเด้อ
ครับ
เอากุญแจไขอันนี้มาเนี่ย
ไม่จำไม่จำ ไม่เอวนี่
ลงมา
ไม่ได้แล้ว
ลงมาแล้ว เป็นคนดีเศร้านะ มานี่รอบหน้าไอ้แห้งได้ขันมึงได้ยินข่าวว่ามึงบ่ดี
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
มาเขาถือว่ารอบนี้เขาเป็นพี่น้องกัน น้องเนาะ
ครับ
สิตนแม่สิตนพ่อสิตนไทบ้านในเมืองเพิ่นเอาไปสู่ได้เอาสู่กระบวนการทางการแพทย์ทางหมอทางหยังต่อไปเนาะ ครับ เดี๋ยวเอาสิไอ้ตามแยกไว้แยกไปคุยกับทางการเพิ่นนะไอ้แยกเอาไว้กับตัว ไอ้ตัวไอ้ฝากปืนนะ เอากุญแจมือไป ครับพี่ นะครับเบื้องต้นนะครับผมต้องขอบคุณทางตำรวจสภ.สำโรงผู้นำชุมชนชาวบ้านตลอดจนเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอำเภอสำโรงนะครับที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเมื่อกี้หลังไมค์คุยกันกับน้องมาก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับไปมั่วซั่วทั่วทีปนะครับ กะรอบนี้กะมีความตั้งใจที่อยากจะเอาไปทำการ บำบัดรักษา นะครับตามกฎหมายตามแบบแผนของกระทรวงสาธารณสุขของทางการแพทย์ต่อไปกับบลูว่าคำว่าบำบัดรักษานี่จะทำให้เธอหายดีหรือไม่ยังไงแต่ประสงค์ของพ่อกับแม่ที่คุยกันหลังไมค์กับพ่อกับแม่ของเธอก็อยากให้เอาเธอไปควบคุมไว้นานๆ นะครับแต่กับ ผมก็ได้ทำหน้าที่ของในส่วนของการควบคุมตัวนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงนำโดยท่านรองนัท ผู้กองหมูและทีมชุดสืบจังหวัดนะครับกะเดี๋ยว จะได้ดำเนินการนำตัว จับกุมส่งต่อ บำบัดต่อไปนะครับต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ในส่วนของโรงพยาบาลนี่โรงพยาบาลสำโรง สาธารณสุขอำเภอสำโรงเนาะ ร่วมกับโรงพยาบาลเนาะคือปัญหานะเวลานี้นี่ความรู้สึกของผมเนี่ยที่ผมกำลังสะท้อนนี่ คือถ้าสมมติว่าเข้าใจในวิธีการบำบัดที่ผมศึกษามามากพอในฐานะผู้ปฏิบัติคนหนึ่งโดยที่เข้าไปสู่ศูนย์คัดกรองของอำเภอ ทำการวินิจฉัยในระบบ V2 หากสมมติว่าในการสัมภาษณ์มันคะแนนมันไม่เกิน3คะแนนหรือคะแนนเป็นผู้เสพผู้ใช้ผู้ติด ก็คือต้องปล่อยกลับมาที่เก่า นี่ไงแม่ นี่คือปัญหานี่ไงที่ผมเจออยู่ตลอดในการทำงานของผม แต่แม่เพิ่นเนี่ยความภาษาเข้าใจเนาะความภาษาของชาวบ้านเขาประสงค์ที่อยากให้เอาลูกเขาไปรักษาไว้นานๆนี่ครับนี่ก็ผู้ปฏิบัติเหมือนเช่นกันกับผมนะครับนี่เขาคือผู้ปฏิบัติชั้นรากหญ้าเช่นกันกับผมนะครับเราก็ทำตามระเบียบตามที่กฎหมายกระทรวงหรือกฎหมายประเทศออกมาตามรัฐบาลออกกฎหมายมานี่เขาก็ทำงานหนักเหมือนกันไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียวในหน่วยงานของทางการแพทย์เนี่ยถามว่าณเวลานี้นี่คือชาวบ้านผู้ที่เขากำลังเดือดร้อนนะครับ ตำรวจจับมานำส่งหมอ กฎหมายในระเบียบของหมอก็ทำได้แค่วินิจฉัย แต่การบำบัดณเวลานี้มันไม่ได้บังคับเพราะกฎหมายบังคับบำบัดมันยกเลิกเมื่อวันที่9ธันวาคมปี2564เพราะฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องเอาแค่ปล่อยมันเอายา4เทือถ้าเป็นผู้ใช้ ถ้าวินิจฉัยแล้วทางเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เขาวินิจฉัยว่าเขาเป็นแค่ผู้ใช้ นัดมาเอายา4เทือได้พอแต่ถ้าบำบัดถ้าวินิจฉัยแล้วว่าเป็นผู้ เสพ นัดมาเอายา9ครั้งแต่ถ้าเป็นผู้ติดจะนัดมาเอายา16ครั้ง นี่ถามมึงเอามันไปในลักษณะที่มันสามารถคุยรู้เรื่อง กระตกปัญหากระตกครอบครัวเขาชาวบ้านอีก ไม่ใช่จังไดดีห้องของเขาจะเอาจังไดดีกันดี
ตอนนี้ก็คง อันดับแรกก็คือเข้าสู่กระบวนการก่อน แล้วก็ต้องมาคุยกับชุมชนในเรื่องของการดูแลหลังจากที่ ตอนที่กลับมาอยู่บ้านว่าใครสิเป็นคนดูแล ซอยพ่อกับแม่ค่ะ
บ่ได้ เพราะว่าเอาไปเดือนหนึงแล้วก็เอามาแล้วคือเอาจบคือเอา ก็มาขาพ่อแม่คือเอาวันนี้ก็มายังจะขา
ยา
นี่ไงนี่คือปัญหาไงนี่ปัญหาที่เห็นกันกับตา คือมันไม่สามารถได้ควบคุมด้วยครอบครัวเขาไม่สามารถปกครองควบคุมกันได้แล้วในด้วยระบบประสาทของมัน มันก็เมื่อกี้คุยกับมันนี่คุยกับตามประวัตินี่ถ้าพี่น้องบ้านเมืองกับบันไดแต่ก็พอกับแม่นี่คักจังสินะ แต่ประเทศนี้เนี่ยเรากำลังคุยเคสนี้เนี่ยในกรณีที่เอา ผมจับแล้วเนาะส่งให้หมอนี่กฎหมายไทยมันเป็นอย่างนี้
มันสิบ่อาขาดพ่อแม่
ก็นี่ละก็จังว่าที่ล่ะ กฎหมายไทยเดี๋ยวอธิบายชาวบ้านฟังนะครับเด้อณเวลานี้มันเป็นจังซี่อีหลีคำว่าบำบัดนี่บำบัดก็จริงแต่บำบัดเราไม่ได้เอาไปไว้สีหามือหรือเดือนหนึ่งปีหนึ่งคือได้กี่ได้แม่ แม้แต่ตอนนี้คือบำบัดของเพิ่นเพิ่นใช้ยากินนัดมาเอายา4เที่ยว9เที่ยว16เที่ยวนี่คือบำบัดแต่ถ้าแรงเขาจะมีการฉีดยาตามดาวข้ามดาวน่ะคือมันนอกไปเลยแต่มันไม่ได้รุนแรงแต่มันต่อหน้าตำรวจมันก็นั่งคุยรู้เรื่อง ต่อหน้าหมอคุยรู้เรื่องเลยนี่สะท้อนไปยังหน่วยงานของทางรัฐบาลนะครับหรือผู้มีอำนาจนะครับนี่พวกผมเป็นผู้ปฏิบัตินะครับนี่ปัญหาชาวบ้านยืนอยู่กันนี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านที่แท้จริงอยากให้ทุกท่านรับทราบ นี่คุณหมอยังตอบผมว่าอะไรเลยว่าสามารถที่มีหมองมีเรือนจำคุมมันบ่อยู่โรงพยาบาลไม่มีนะครับถูกไหม ไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ไปจับแขนจับขาไหมตอนที่ผมส่งไปถึงโรงพยาบาล ก็ไม่มีอีกมีเบี้ยเลี้ยงที่ดูแลเขาไม่มีระเบียบที่จะ ดูแลผู้ปฏิบัติไหมนี่ตามหลักแล้วเขาต้องกลับบ้านหาครอบครัวเขาแล้วแต่เขาก็ต้องมารอที่จะเอาเจ้าหน้าที่จะเอาบุคคลที่มีท่านที่เห็นในคลิปนะครับมันมี พฤติกรรมลักษณะรุนแรงอย่างนั้นนะครับ เนี่ยมีอะไรที่รองรับความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ไหมอย่างพวกผมยังมีอาวุธที่ปกป้องตัวเองอย่างผมเอาไปถิ่มให้หมอสิขันมันโวยวายอยู่โรงพยาบาลผมปลดกุญแจมือกลับเลยนะครับแล้วใครล่ะจะมาดูแลช่วยเขามันไม่มีที่ควบคุมที่ชัดเจนการบังคับใช้บังคับบำบัดที่ชัดเจนนะครับคือปัญหาแท้จริงผู้ใหญ่บ้านก็ยืนอยู่ตัวหน้าผมเนี่ยนะครับเขาท่านก็เห็นด้วยนี่ยืนตาดำๆนี่คือพ่อกับแม่ ก็เอาเป็นว่านี่คือสะท้อนนะครับคลิปนี้ผมสะท้อนไปยังทั่วประเทศให้ผู้มีอำนาจได้มองเห็น นี่ก็คือหน่วยงานทางการแพทย์ชั้นปฏิบัติชั้นรากหญ้าผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นปฏิบัติชั้นรากหญ้านี่คือความเดือดร้อนของชาวบ้านและเทศบาลเทศเมืองอยู่ข้างบ้านข้างเมืองเพิ่นก็เกิดความเดือดร้อน
บ่ได้รับได้นอนนะครับ
ถามเบิ่งเด้อเอาเป็นว่าทำตามหน้าที่ของทางการแพทย์เลยเด้อครับเด้อ
รอมันคืนมาเบิ่ง
แต่ว่าเคสนี้นะจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชมาก่อน เรื่องการส่งต่อภาษีอะไรยังต้องดูทางโรงพยาบาลก่อนใช่ค่ะ
หวังว่าได้ส่งต่อเด้อจังไดเฮ็ดจังไดได้ประสงค์เพิ่นนี่
ค่ะ
เป็นจังไดก็ได้
เบิ่งเพิ่นยกมือย่อมือเพิ่นอยากให้
เป็นจังไดก็ได้ให้ได้หลายๆเดือนนะครับ
ได้ยินเนาะได้ยินนำกันเนาะ
คือสิเศร้าแต่ว่าเดือนหนึ่งออกมากันหลายสองรอบแล้วครับบ่เศร้า
ก็เอาเป็น
เศร้าบ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
ต่อจากนี้เป็น เว็บสิ้นขั้นตอนของตำรวจได้พอเด้อเป็นหน้าที่ของทางการแพทย์เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดก็ตามนั่นแหละเพราะว่าก็คงจะอยู่ในกรอบกฎหมายที่เพิ่นถือเฮ็ดตามนโยบายที่เขาร่างลงมาเด้อพอเด้อ
ครับ
แต่ผมเอาเป็นว่าขันมันออกมามันมีพฤติการแบบนี้อีกบอกผมเดี๋ยวผมมาซอยอีกนะให้ได้ฮู้ว่า
แต่ทางโรงพยาบาลใหญ่มันก็บอกอยู่ว่าถ้ามันโหดร้ายก็ให้เจ้าหน้าที่ไปเอา มันถ้ามันสิทนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกเดือนทุกเดือนแต่ละมื้อแม่นบ่
นั่นที่ล่ะ
เฮ็ดจังไดครับ
น้องพ่อเข้าใจเนาะได้ก็เข้าใจพวกน้องเด้อ
เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาล
ไอ้เข้าใจเด้อเข้าใจบ่ได้โทษไผเด้ว่าผู้เดียวจะหมู่เฮา
อันนี้เด้ ทางโรงพยาบาลใหญ่น่ะสั่งมา
ผู้เฮาเป็นผู้ชั้นผู้ปฏิบัตินะ
ถ้ามันโวยวายหรือมันจังไดจังไดก็ ให้ตำรวจสำโรงเอาไปส่ง
อืม
เขาว่าเขาสั่งผมมา
อืม อืม
วันนี้ผมสิต้องไปแจ้งตำรวจเดือนละ2 เทื่อ3 เทื่อเอา
อืม
แจ้งกันไปก็หมอก็ปล่อยแม่
อืม
ถ้าโวยวายให้หมอตำรวจจับไปอีก
อืม
นี่มันกลายเป็นผมมาขาดลูก
แต่จังว่าแหละอ่ะก็เอาเป็นว่าท่านคงจะได้ฟังไปกับผมนะครับตั้งนานนะครับปัญหามันอยู่ที่กฎหมายมันอ่อนไอ้ตัวนี้ล่าสุดมันก็ต้องถูกจับ16 เม็ดแต่มันก็ติดคุกเพียงแค่2 เดือนมันก็ได้ออกมาแล้วก็มาเจอบรรยากาศแบบนี้ได้มาเจอในระเบียบที่ท่านพอเข้าใจนะที่ผมอธิบายก็เป็นห่วงทางเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติเช่นกันเอาเป็นว่าผมขอเป็นกำลังใจทางการแพทย์นะครับเนี่ย เดี๋ยวคันหมอนี่ออกมามีพฤติการอีกกับพวกในเหตุงานลงกันอีกแต่พวกต้องทีมประชาชนจนกว่ากฎหมายมันสิแข็งนะจนกว่ากฎหมายมันสิแข็ง นำตัวส่งโรงพยาบาลสำโรงนะครับนี่คือกระบวนการนี่แหละครับพี่น้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยฮะโอ้
พอดีเขาเขียนแจ้ง
ครับอยากถ่ายคลิปนั่นเลยครับ เฮ้ยต้องว่าพวกไอ้เป็นมีกับตัวเด้อ
แม่ตัวนั่นอยากให้ตัวเศร้าอย่าไปเกลียดแม่เรา อยากให้ตัวเศร้าบำบัดแล้วก็ไป เฮ็ดตัว
ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสำโรงและสาธารณสุขอำเภอสำโรงนะครับที่ประสานงานร่วมทำงานเป็นอย่างดีต้องขอบคุณทางแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
เนี่ย
อุบลและ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับนี่แหละครับมาดูครับวิธีการหลังจากที่นำตัวก็ส่งต่อ นี่เจ้าหน้าที่ควบคุมอะไร เดียว สองน้องเนาะ เอาฟังข้อหมอเด้อน้องเด้อให้ตัวหายไปไวนะออกมาเป็นคนดีของสังคมย่ายไอ้ยินข่าวอีกเด้อน้องลา เข้าใจเนาะ โอเคเอามีอย่างอยากจะบอกว่า มีอย่างอยากจะบอกว่า เนี่ยครับ
นี่ตำรวจของสำโรงมานำ
นี่นะครับตำรวจสำโรง
โอเคครับ
นี่รองผู้กำกับสืบสำโรง
ครับเดี๋ยวตอนนอนโรงพยาบาลจะได้ใส่กุญแจไว้นั่นเลย เป็นความปลอดภัย
เดี๋ยวนี้แล้วเขาบอกผู้ใส่อะไรอยู่เลย
ใส่ไปก็ดี
ฝาก
ใส่ไว้เพราะว่าตอน
นี้แหละถึงบอกไงว่าของคนมันดื้อมากมันเอาอยู่บอลเลย
อยู่ตอนหนา
แม่ถูกต้อง อยู่ต่อหน้าตำรวจมันยังไงแต่ว่า มันก็เลยยางได้ไป น้องนุ่งไม่พอละน้องลาอยู่ต่อหน้าตำรวจอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่มันไงอยู่เป็นบ่ ครับฝากด้วยครับฝากท่านผอนะครับครับฝากท่านผอโรงพยาบาลสำโรงนะครับ และที่สำคัญนี่ครับนี่แหละบุคลากรทางการแพทย์ครับ ในกรณีถ้าตำรวจกลับไปโดยที่ไม่พัฒนาการด้วยกุญแจมือให้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจจริงน่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เช่นกันนะครับคลิปนี้สะท้อนไปยังหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายให้หลายๆคนได้เห็นนี่นะครับนี่แหละคือบรรยากาศของการทำงานนะครับกับบรรยากาศของบุคคลที่มีพฤติกรรมเสพยาและมีพฤติกรรม รุนแรงนะครับ
มีขาปูปั๊บขาปูจะออกมาได้ ขาเดียวสิที่มีขาปูเวลาเสียออกได้ครับแจครับนี่นะครับ มันมีขาปูขาเดียวมีขาปูไม่ได้ออกได้ครับ
สบายเนาะเนาะสบาย ฝากนะครับ
ครับ
ขอบคุณ
โอเคครับ
ต้องขอบคุณนี่แหละครับสะท้อนให้ทุกท่านได้เห็นการทำงานของตำรวจและผู้ปฏิบัติทางการแพทย์นะครับว่าปัญหายาเสพติดตอนนี้มันรุนแรงถึงไหนกว่าจะได้เสือโคร่งแต่ละตัวเข้าสู่กระบวนการและดูเลยครับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เขา ก็มีอย่างนี้เนี่ยฮะโรงพยาบาลนะครับ เห็นอกเห็นใจครับเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั่วประเทศที่ช่วยกันในปัญหายาเสพติดนี้นะครับฝากไปถึง ผู้ใหญ่ข้างบน เล็งเห็นผู้ปฏิบัตินะครับ หากแก้กฎหมายได้แก้นะครับ ประสงค์ของญาติพ่อแม่ก็คืออยากให้เอาไปอยู่นานๆ แต่ด้วยกฎหมายเป็นแบบนี้ก็เข้าใจผู้ปฏิบัติทุกคนขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สำโรงโรงพยาบาลสำโรงสาธารณสุขสำโรงสาธารณสุขจังหวัดและก็ชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะครับคลิปนี้ สะท้อนไปยังทั่วประเทศไทย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ